ฮัลโหล
ฮัลโหลชบา คุณอยู่ไหนเนี่ย
พอดีฉันติดประชุมด่วนอะ คืนนี้คุณไม่ต้องรอฉันนะ คุณนอนก่อนเลย ฉันอาจจะกลับดึก แค่นี้แหละ
ฮัลโหล ชบา ฮัลโหล
นั่งก่อนสวัสดีแก จะกินอะไรอ่ะ จะกินไวน์หรือจะกินเหล้าธรรมดา
เมย แกก็รู้นี่ว่าฉันไม่ค่อยดื่มอะ
ไม่ดื่มอะไร วันนั้นยังเห็นยกเอายกเอาอยู่เลย แต่ก็เข้าใจอะนะว่าแกคงไม่มีเงินจะซื้อหรอก ใช่ไหม
อุ๊ย จริงเหรอ
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้พวกเราเลี้ยงเองโอเคไหม กินด้วยกันนั่นแหละเนาะ น้องคะ ขอไวน์2แก้วค่ะ ก็หัดกินของแพงๆบ้าง มาชนแก้วก่อน เคยกินไหม รสชาติดีนะเธอ
อ่า เชียร์ อุ๊ยเธอไม่ชมกับฉัน ใจร้ายที่สุด ให้ของราคาเหรอ
เป็นไง เคยกินไหม ผมไม่เคยกินแล้วสิ เออแคท ได้ข่าวว่าแกกำลังจะซื้อรถยนต์งั้นเหรอ
จริงปะ ทำไมแกรวยอย่างนี้เลิศ สมแล้วที่เป็นเพื่อนฉัน
นิดนึงอะแก ไม่ขนาดนั้นหรอก
จะไม่ให้รวยได้ยังไง ก็แคทอะเป็นอันดับหนึ่งของบริษัท ยอดขายพุ่งขนาดนั้นอะ เหนื่อยปะ
อ
แกก็ว่าไป
ืม อืมแกมีเคล็ดลับอะไรไหมอะที่ทำให้ยอดพุ่งสูงเวอร์วังปังเวอร์อย่างนี้
มีสิแก
ไหน ฮะ
อะไร
แกไม่ต้องรู้หรอก
มาชนแก้ว
อ่ะชนดีกว่า เพื่อนฉันมันปังเวอร์ เอ้ารออะไรล่ะ พี่นี่เฮ้ยตายแล้ว
ทานเลย
เชิญ
คุณหมอคะ
นี่คุณอีกแล้วเหรอเนี่ย คุณนี่มีความพยายามจริงๆเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาเอกสารมาให้ผมดูหน่อยสิ อืม ไว้เดี๋ยวถ้าผมมีเวลา เดี๋ยวผมดูให้แล้วกันนะ
คุณหมอคะ เย็นนี้คุณหมอสะดวกไหมคะ ฉันอยากไปนั่งคุยรายละเอียดเรื่องยากับคุณหมออะค่ะ วันนี้รสชาติไม่เลวเลยนะคะ คุณหมอคะ ร้านเนี้ยอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะ คุณหมอทานเยอะๆนะคะ
ครับ ผมเป็นหมอมาก็ตั้งหลายปีนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมออกมาทานข้าวกับ detail ยาแบบคุณเนี่ย
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้หนูเลี้ยงเองนะคะ
ไม่เหมาะมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายเอง พี่คะ เช็คบิลเลยค่ะ 3,600เลยเหรอคะ
ติดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมดีกว่า เอา
ฉันไม่มีอารมณ์ แน็ก ฉันรับปากกับถิงถิงไว้แล้ว ว่าจะส่งถิงถิงเรียนโรงเรียนเอกชนดีๆ นี่ก็จะเปิดรับสมัครแล้วอะไหนละเงิน
ชบา ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวฐานะปานกลางอะ ทำไมเราต้องทะเยอทะยานส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนราคาสูงๆด้วยอะ ลูกจะเรียนที่ไหนลูกก็เก่งได้นะ เราช่วยกันประหยัด แล้วมีความสุขแบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ
ฉันไม่ได้สนใจว่าฉันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุข ฉันต้องการแค่ให้ลูกได้เรียนโรงเรียนดีๆเหมือนลูกคนอื่นเขา ทำไมลูกเราถึงไม่มีปัญญาเรียนโรงเรียนเอกชนดีๆอ่ะ นี่เหรอ ความสุขที่เคยบอกว่าจะให้ฉันอะ ฉันคิดผิดจริงๆว่ะที่มาแต่งงานกับคุณอะ ฮัลโหล ดึกดื่นป่านนี้แล้วแกโทรมามีอะไรอะ
ชบา แกนี่ซ่อนได้เนียนจริงเลยนะ
ฮะซ่อนอะไร
แกเป็นคนเอาโปรเจกต์หมอหนึ่งไปตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม
โปรเจกต์หมอหนึ่ง
ก็ใช่น่ะสิ ทั้งๆที่ฉันเล็งมาตั้งนานแล้วอะ
นี่เป็นเงิน500,000 บาท เอาไปทำยังไงก็ได้ให้เขายอมเซ็นสัญญากับเรา ยืนบื้ออยู่ทำไมรีบไปสิ ถ้าทำไม่สำเร็จนะไสหัวออกจากบริษัทนี้ไป ไปสิวะ
ฮัลโหล
ขอโทษนะคะ พอดีหนูอยากคุยรายละเอียดเรื่องยากับคุณหมอค่ะ คุณหมอพอจะมีเวลาว่างไหมคะ
โอ้ถ้าคุณจะรีบขนาดนั้นน่ะ คุณก็เอาเอกสารไปให้ผมที่ KP คอนโดห้อง1688แล้วกัน โอเคนะ
ได้ค่ะ คุณจะทำอะไรอ่ะ
ทำไมมันยังเป็นแบบนี้ ผมบอกให้คุณต้องอธิบาย เอาทุกรายละเอียดมาอธิบาย แล้วก็ยอมทำทุกอย่าง ยอมทุกอย่างเข้าใจไหมยอมทุกอย่าง ใส่หัวไปได้แล้ว